โลกแบดมินตันสั่นสะเทือน ดาวรุ่งไทยวัย 17 ปีทำประวัติศาสตร์คว้าแชมป์เยาวชนโลก ใครคิดได้บ้างว่า หนูแหวน อัญพัชร์ พิชิตปรีชาศักดิ์นักตบลูกขนไก่สาวไทยจะสามารถทำประวัติศาสตร์ได้ในวัยเพียง 17 ปี ในวันอาทิตย์ที่ 19 ตุลาคมที่ผ่านมาเธอได้คว้าแชมป์แบดมินตัน BWF World Junior Championship 2025 ที่เมืองกูวาฮาประเทศอินเดียอย่างสง่างาม โดยปราดเต็งหนึ่งของรายการแทนวีชามามืออันดับ 47 ของโลกจากอินเดียก็ต้องยอมแพ้เธอในรอบชิงชนะเลิศประเภทหญิงเดี่ยวด้วยสกอร์ 2-0 เกม 15-7 และ 15-12 ผลงานครั้งนี้ทำให้อัญพัชร์กลายเป็นนักแบดมินตันหญิงเดี่ยวคนที่ 3 ของไทยที ณคว้าแชมป์เยาวชนโลกได้สำเร็จต่อจากรุ่นพี่อย่าง เม รัชนกอินทนนท์และพิงค์ พิชมนโอภาสนิพัฒน์แต่ที่น่าสนใจคือทัพนักแบดมินตันเยาวชนไทยไม่ได้มีแค่ หนูแหวน ที่สร้างประวัติศาสตร์แต่ยังคว้าเหรียญทองแดงอีก 2 เหรียญจาก รวงข้าว ยาตวีมินเกตเกลี้ยงในประเภทหญิงเดี่ยวและคู่ โชยุ กชพรชัยชนะกับเอีย ปนวีพลเยี่ยมในประเภทหญิงคู่ผลงานครั้งนี้ของทีมเยาวชนไทย จึงเป็นเหมือนการประกาศตัวกับโลกว่าแบดมินตันไทยมีพันมากมาย และพร้อมที่จะคว้าชัยชนะในระดับโลกอีกครั้งแต่คำถามทอ นี่น่าสนใจคือทีมเยาวชนไทยจะสามารถรักษารอยยิ้มไว้ได้นานแค่ไหน และพวกเขาจะสามารถทำให้ความฝันของประเทศไทยในการคว้าแชมป์โลกระดับผู้ใหญ่เป็นจริงหรือไม่ มาเป็นส่วนหนึ่งกับเราในการติดตามและชื่นชมความสำเร็จของพวกเขาต่อไป